ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับอาหารบ้านเราทำเองค่ะ วันนี้มานำเสนอการทำอาหารชนิดหนึ่งนะคะ ที่ใช้ใบไม้มาเป็นส่วนประกอบใบไม้อันนี้ก็คือชะมวงค่ะ ท่านผู้ชมรู้จักต้นชะมวงไหมคะ ต้นชะมวงเนี้ยจะเป็นไม้ยืนต้นนะคะ ใบมันจะมีรสเปรี้ยว เรานำใบของมันนะคะ ที่ไม่แก่แล้วก็ไม่อ่อนเกินไป เอามาทำหมูแกงหมูใบชะมวงค่ะ วันนี้เราจะทำแกงหมูใบชะมวงค่ะ สำหรับใบชะมวงที่เราจะนำมาใช้ในการปรุงอาหารในครั้งนี้นะคะ เราเด็ดมาเป็นใบๆ ใช้ใบที่ไม่แก่แล้วก็ไม่อ่อนเกินไปนะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย เสร็จแล้วฉีก ใบออกจากเส้นกลางนะคะ แล้วก็ฉีกให้เป็นชิ้นเล็กๆ เตรียมไว้ค่ะ ค่ะ นี่คือใบชะมวงที่เราแกะเอาเส้นกลางใบออกแล้วนะคะ แล้วก็ขยี้ฉีกให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ เตรียมรอไว้ค่ะ ค่ะ เรามาดูเครื่องแกง แกงหมูใบชะมวงกันนะคะ แกงหมูใบชะมวงนั้นก็จะประกอบไปด้วยข่าซอย หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ตะไคร้ซอย หนึ่งช้อนโต๊ะ หอมแดง ห้าหัว กระเทียม สิบกลีบนะคะ แล้วก็พริกแห้งเม็ดใหญ่ผ่าเอาเม็ดออกให้เรียบร้อยนะคะ กะปิ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เกลือป่น หนึ่งช้อนชา นะคะ น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลปึก สองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วหวานนะคะ หนึ่งช้อนครึ่งค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง นะคะ แล้วเอาเครื่องแกงทั้งหมดที่เป็นข่าตะไคร้หอมแดงซอย กระเทียม พริกแห้งนะคะ ไปคั่วในกระทะให้แห้งให้หอมก่อนนะคะ แล้วจึงนำมาตำมาโขลกให้ละเอียด แล้วก็นำกะปิไปเผาไฟนะคะ กะปิไปเผาไฟย่างไฟให้หอม แล้วก็มาใส่ไปในเครื่องแกงที่เราโขลกเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้เครื่องแกงแกงหมูใบชะมวงค่ะ ค่ะ เราคั่วเครื่องแกงทั้งหมดนะคะ ให้แห้งให้หอม ค่ะ เมื่อหอมดีแล้วเราก็จะได้นำเอาไปโขลกค่ะ ค่ะ เราคั่วเครื่องแกงหมูใบชะมวงของเราให้แห้งให้หอมนะคะ เราก็เอาพริกลงไปคั่วด้วยเช่นเดียวกันค่ะ คั่วเพื่อให้มันกรอบเราจะได้ตำง่ายนะคะ ในขณะเดียวกันเราก็เอากะปิ นะคะ ลงมาจีๆในกระทะด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ เมื่อมันหอมดีได้ที่แล้วนะคะ เราก็เอาทั้งหมดเนี้ย ไปโขลกให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะนำเครื่องแกงที่เราคั่วเรียบร้อยแล้วนะคะ มาใส่ครกเตรียมโขลกให้ละเอียดเลยค่ะ ยังไม่ต้องใส่กะปิลงไปนะคะ กะปิใส่ตอนสุดท้ายค่ะ ค่ะ ใส่กะปิที่เรา คั่วแห้งแล้วนะคะ ใส่ลงไปในเครื่องแกงของเราค่ะ แล้วก็ตำ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ จากนั้นนะคะ เอาน้ำมันใส่กระทะตั้งไฟ ให้ร้อนนิดเดียวนะคะ ใส่น้ำมันพืชนิดนึง เอาเครื่องแกงและพริกแกงที่เราตำเรียบร้อยแล้ว ลงไปผัด ให้หอม ใส่หมูที่หั่นเตรียมไว้นะคะ ลงไปผัดได้เลยค่ะ ใส่ซีอิ๊วนะคะ เตรียมไว้ ค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ คั่วให้เข้ากันนะคะ เติมน้ำนิดหน่อยนะคะ ลงไป จากนั้นเราก็ปรุงรส ค่ะ เราเปลี่ยนจากกระทะมาเป็นใส่หม้อ แทนนะคะ เนื่องจากว่าจะได้เคี่ยวได้นานๆนะคะ ตอนนี้เราปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ใบชะมวง ใส่หมู ใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้ว ปรุงรสตามที่เราชอบนะคะ จะออกหวาน เปรี้ยว เค็ม สามรส จากนั้นเราก็เคี่ยวด้วยไฟอ่อนทิ้งไว้นะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมง ก็รับประทานได้เลยค่ะ